ไม่ได้แล้วนะคะ ล่าสุดลงไปในแดนลบเรียบร้อยแล้ว
อื ม
1.17 จุดค่ะ อยู่ที่ระดับ 1,501.93 จุด มูลค่าการซื้อขาย 3,229 ล้านบาทค่ะ มาดู 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุด อันดับที่ 1 SCB ค่ะ บวกไป 50 สตางค์อยู่ที่ 107 บาท อันดับที่ 2 ปตท.ไม่เปลี่ยนแปลง 33 บาท 50 อันดับที่ 3 ธนาคารกรุงเทพค่ะ ลงไป 1 บาทอยู่ที่ 158 บาท 50 อันดับที่ 4 กราฟนะคะ ลงไป 25 สตางค์อยู่ที่ 46 บาท 50 และอันดับที่ 5 KBank ไม่เปลี่ยนแปลง 129 บาท 50 ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับประเด็นข่าวที่ออกมาหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ดูเหมือนว่าการประชุมหารือระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล แล้วก็รวมถึง 8 พรรคร่วมเนี่ยนะคะ ก็ยังไม่ได้บทสรุปในเรื่องของ
อืม ยังไม่มีสรุป
ประธานสภา แต่ว่าเมื่อเช้านี้มีสื่อเขารายงานออกมานะคะ ว่ามีรายงานข่าวแจ้งถึงความคืบหน้าตำแหน่งประธานสภาที่ยังอยู่ระหว่างการเจรจาของพรรคก้าวไกล แล้วก็เพื่อไทยว่าขณะนี้ได้รับแจ้งจากสสพรรคเพื่อไทยตรงกันนะคะ ว่าพรรคเพื่อไทยได้ข้อสรุปในเรื่องดังกล่าวแล้ว คือจะเสนอชื่อคนกลางขึ้นมาค่ะ ก็คือนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาหัวหน้าพรรคื
อ
และสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติชิงตำแหน่งประธานสภา
ม
โดยการเสนอชื่อนายวันมูฮัมหมัดนอครั้งนี้เพื่อเป็นทางออกและได้ข้อยุตินะคะ อย่างไรก็ตามข้อเสนอดังกล่าวขึ้นกับที่ประชุมสสรวมทั้งที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยว่าจะมีมติยืนตามนี้หรือไม่ค่ะ ไม่แน่ใจว่าข่าวนี้
อืม
มีเป็นเซนติเมนต์ที่มันเป็นเชิงลบออกมาแล้วมันทำให้ความเชื่อมั่นที่มีมาเมื่อวันศุกร์เนี่ยมันสั่นคลอนลงไปนะคะ
อืม นะแต่ว่า มันอันหนึ่งก็คือหมดความจำเป็น
ค่ะ
ในการทำ ปิดบัญชีอะ
ค่ะ Windows Dressing
Windows Dressing ครับมันหมดความจำเป็นแล้วไง
ค่ะ
นะก็ทิ้งหุ้นออกมาได้
ค่ะ ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง
เพราะตอนนั้นต้องการอย่างเดียวก็คือว่า
ค่ะ
ให้ราคาสูงขึ้นเฉพาะวันนั้นน่ะเอาไปบุ๊กั
ว นปิดงวดบัญชี
มันไปบุ๊กอ่ะเอาสามารถเอาไปบุ๊กได้เท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ นะคะเนี่ยแหละค่ะก็เลยทำให้ดัชนีหุ้นไทยไปต่อลำบากนะคะแต่ว่าถ้าดูตอนนี้พยายามจะยืนบวกอยู่คุณสุนันท์เพราะว่าล่าสุดกลับมาบวกอีกครั้ง
ครับ
0.33 จุด
ก็คงแคบๆนะวันนี้
ผันผวนนะคะน่าจะรอเพราะว่าวันนี้เปิดประชุมสภาพรุ่งนี้เลือกประธานสภาแล้วนะคะเราน่าจะได้เห็นทิศทางความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นในวันพรุ่งนี้
ผันผวน ครับ ครับ
ว่าดัชนีหุ้นไทยจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ
ครับ TPL ก็ยังไม่ได้ นั่นไปซะทีเดียวนะครับก็อ่อนตัวลงมาเหมือนกัน
ค่ะ
TBN นะครับวันนี้ก็หุ้นน้องใหม่ ก็จะดูในกลุ่มนี่นะครับ O2 เป็นยังไง O2 ก็ลงไป5สตางค์ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ใช่ค่ะ อยู่บาท60
ครับ
TPL ก็ล่าสุดบวกไป16สตางค์อยู่ที่2บาท38สตางค์ค่ะ
ครับครับมันก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นนะเพราะวันนั้นต้องบอกว่ามันก็มีรายการพิเศษอย่างที่เราว่า
ค่ะ
Windows Dressing เข้ามาสอดแทรกแล้วมันควรทำไม่ใช่ควรทำมันอยู่ในภาวะที่ทำได้เนื่องจากว่า ดัชนีมันเลือกเขาหุ้นมันปรับตัวลงไง
ค่ะ
จากเมื่อเทียบกับสิ้นปีที่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
มันก็เลยก็เอาทำให้หน่อยไม่ให้มันแบบติดลบมากอ่ะ ครับ
ค่ะ
อย่างอื่นก็ ต้องดูสตาร์กไม่มีแล้วนี่เก็บไปโอ้สตาร์กนี่เหลือเชื่อนะ
อ่า ขึ้น SP แล้วค่ะ
ฮะเหลือเชื่อนะ
ค่ะ
ก็คือว่า มีคนซื้อไป เพิ่มไป1 สตางค์นะ1 สตางค์นี่เท่าไหร่ 50% นะ
ใช่ค่ะอืม
2 ตังค์อ่ะขึ้นไปปิด3 สตางค์อ่ะ
อืม
ไม่รู้ใครเก็บไปไม่รู้นะแต่หุ้นมันอนาคตเนี่ยมันยากแก่การคาดเดาเลย
ค่ะแล้วคุณ
หุ้นตัวนี้ นะ
ก็เลยเนี่ยแหละค่ะทางความ
โอ้นี่ต้องบอกว่าจะเก็งกำไรหุ้นเล็กนะครับ
ค่ะ
หุ้นที่ประวัติไม่ยาวนานพอ หุ้นเข้าใหม่เนี่ย ต้องเตือนเลยนะอันตราย นี่ขนาดก็เขากำลังเฝ้าดูอยู่นะหุ้นที่มันพฤติกรรมแปลกๆไอ้เจ้าตัวนี้ TPL เนี่ยเข้ามาปุ๊บก็ไม่สนนะคือสงสัย เขาคิดในใจว่าเขาต้องได้เงินก้อนหนึ่งและนี่การหาเงินในตลาดหุ้นซื้อขายกัน 3,000 ล้าน ต้องมีส่วนทุนเหลื่อมสมมุติว่าเอาแค่ 10% นะ
ค่ะ
ส่วนรวมของคนที่ไปทำราคาเนี่ย 10% 300 ล้าน 300 ที่ชีวิต คนคนหนึ่งหาเงิน300 ล้านเนี่ย ไม่ใช่ง่ายๆนะ
ค่ะ
กลับชาติมาเกิดเนี่ยยังหาไม่ได้เลย
โอ้ไม่มีทาง30 ล้านยังยากเลยค่ะ
ยากยาก
ค่ะ
ถ้าดูดิแค่วันเดียวทำงานกันชิ้นเดียว นี่คิดแค่ 10% นะ
ค่ะ
ของมูลค่าการซื้อขาย 3,000 ล้านแต่ส่วนรวมวันนั้นเนี่ยจากสูงสุดต่ำสุดเนี่ย มัน 72% จากราคา 7.25 บาทลงมาเหลือ 2.22 บาทเนี่ยนะ เนี่ย แล้วบริษัทนี้ก็ได้เงินต้นทุนถูกไป และขายของได้ราคาแพงไง
ค่ะ
เรายังไม่รู้ธุรกิจโลจิสติกส์เนี่ยผมก็เพิ่งคุยอยู่แข่งขันกันสูงแล้วก็คุยกันอยู่
ก็มีปัจจัยเสี่ยงอยู่ในข้อมูล filing ด้วยนะคะตอนยื่นที่กลต.ก็ให้เปิดออกมาด้วย
ครับคือผมว่าไม่เหนือความสามารถในตลาดทรัพย์คุณถ้าบอกชื่อไม่ได้ก็บอกว่าวิธีการก็ยังดีใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อเอาผิดไม่ได้ในตลาดทรัพย์เอาผิดไม่ได้ ก็ต้องหาทางแก้กฎหมายแก้อะไรไม่ให้เกิดแบบนี้มันซ้ำรอยไง เพราะว่ามันมีหนึ่งเดี๋ยวมีสองก็แก้กันไม่จบหรอก
ค่ะ
นั้นต้องเอากฎหมายเข้ามาแก้ แล้วอย่าบอกว่าเราเข้าไปตรวจสอบเขากลัวคนที่ไหน ก็ทำเอาหน้าด้านๆดื้อๆอย่างนี้แหละ นี่เขาบอกเป็นหุ้นในกลุ่มฉอนะนักลงทุนพูดกัน
อืมชอบ
กลุ่มขายใหญ่
อื
เราก็ ก็คงเป็น เหมือนก็รู้ๆกัน แต่ว่า
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่ามีคนมาพูด
หรือว่าเป็นเหมือนคำเตือนเวลาเขาดูทีวีอ่ะเขาจะมีอักษรชอชิง
นะ เอ
<laughs> ออกขึ้นมาเตือนบรรดาว่าอันนี้เหมาะสำหรับกลุ่มนี้ไม่เหมาะกับกลุ่มนี้
อ อ๋อทีวีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ ก็ช้าไปแล้วครับ
ค่ะ
เกมมันจบไปแล้วคนที่เขาลากขึ้นไปเชือดเนี่ยเขาเกยเงินไปร้อยล้านไปแล้วนอนตีพุงไปเรียบร้อยเหลือแต่รายย่อยนะครับฝันไปนะครับ7.25 บาท ใครไปข้อราคานั้น
โอ้โหเจ็บหนักนะคะ
ไม่มีทางหรอกครับไม่มีทางกลับไปนะครับ เขาเอารอบเดียวนะครับทีเดียวเอาคุ้มเลย
ค่ะ
เอาตายเลยนะแต่เขาสบายไปแล้ว ม้วนเดียวเนี่ยมีเงินไปใช้จ่ายทำอะไรได้เยอะแยะ นะเอาไปผ่านได้อีกเยอะครับ
ค่ะกลับมาดูนะคะคุณสุนันท์สำหรับดัชนีหุ้นไทยก็ดูเหมือนว่าวันนี้ก็น่าจะผันผวนในกรอบแคบๆเพราะว่าล่าสุดก็ลงไป 1.72 จุดอยู่ที่ระดับ 1,501.38 จุดมูลค่าการซื้อขาย 4,411 ล้านบาทนะคะส่วน5อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดอันดับที่ 1 SCB นะคะบวกขึ้นมา50สตางค์ที่107 บาทอันดับที่2ปตท.ไม่เปลี่ยนแปลง33.50 บาทอันดับที่3 BBL ธนาคารกรุงเทพลงไป1บาทที่158.50 บาทอันดับที่4 KBank ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ129.50 บาทและอันดับที่5 Gulf นะคะไม่เปลี่ยนแปลง46บาท75 สตางค์ค่ะส่วนหุ้นน้องใหม่นะคะที่เข้าเทรดเมื่อ MAI เมื่อวันศุกร์อย่าง TPL เนี่ยนะคะไทยพาโซก็บวกขึ้นมา28 สตางค์อยู่ที่2.50 บาท ค่ะ ส่วน TBN ค่ะก็บวกขึ้นมา60 สตางค์อยู่ที่21บาท40 สตางค์นะคะตอนนี้
ครับ เอาละ
ค่ะก็น่าจะรอปัจจัยการเมืองวันนี้
ก็ วันนี้ก็คงจะชัดขึ้นนะแต่มันก็มันชดเชยเมื่อวันศุกร์ไปแล้ววันศุกร์เอาไปเยอะโอ้โหไปซะไกลเลย
ค่ะ
นะวันนี้ก็คง
ทำให้กลับเนี่ยมายืนเหนือ 1,500 แต่วันนี้ ก็ไม่แน่ใจ
ประคองกันอยู่แถวนี้แหละ
ค่ะ
ผันผวนในกรอบแคบๆนะครับ
ค่ะและเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะมาเลือกประธานสภากัน
ครับ
ในส่วนของที่ประชุมสภานะคะแล้วก็คงจะต้องติดตามเพราะว่ามันก็จะมีผลต่อเซตวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการคุยคุยหุ้นเราทั้งสองคนรวมถึงทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ